เอาละไปกับเป้ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ขอบคุณสำหรับตามสคริปต์แล้วกันนะ จริงขอบคุณ ตามสคริปต์ดิไป
ไหนคลิปไหนอะ
<laughs> ต้นสด อะไรนะ
ลีเอสตาอุรัน
ลีเอสตาอุรัน ไอ้ยี่นี่เกมไหนกูอะภารกิจเราทำอะไรรู้มึงเห็นดาวข้างล่างไหม มึงเห็นดาวข้างล่างไหม
มันคือร้านอาหารระดับกัมพูชา
เห็นครับ
เออมึงเห็นมึงเห็นดาวข้างล่างไหมตอนนี้ร้านปิดอยู่เว้ย นี่
ทำไมไม่เปิดนะ
ไม่กลางคืนไงกลางคืนเอ้ยมีลูกค้ามาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าครัวเข้าครัวมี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 มึงดูมีแคชเชียร์ด้วยไอ้เหี้ย
ร้านนี้เขาใช้พัดลมด้วยเอ้ย มีพัดลมด้วยครับมีพัดลม
นะ เฮ้ยนี่นี่คนนี้เขาสั่งอะไรเขาสั่งไก่ทอดกับอะไรเนี่ย
เปิดเบอร์สามก่อน
ไอ้ที่มีนนท์มาสั่งของไอ้เหี้ย
เปิดเบอร์สามก่อนอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่แม่งใส่หมวกเข้าร้านต้องทำไงเนี่ย
ไอ้วินพี่ไอ้ที่มีวินนท์สองคนไอ้เหี้ย
นะ ไหน
นะ เห็นเหมือนกันนะ
ไหน มันเห็นเป็นเพื่อนของไอ้นั่นหรือเปล่า
เห็นเอ้ยอ๋อในเห็นเป็นเพื่อน
กูไม่เห็นมีตัวกูเลย
ไปเจอโกโก้นัท ไปเจอโกโก้นัท
แล้วทำข้าวไงอะ
นี่ไงข้างในนี่นี่มึงเห็นออเดอร์ไหมไอ้เหี้ยนี่ต้องการไก่กับอะไรเนี่ย ช่วยดูแท่งๆนี่คืออะไรเนี่ย
แล้วมันรับออเดอร์ไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่รับไม่ได้ต้องทำเลยต้องทำเลย อันนี้มันต้องการไก่กับอะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย
ลายขาวๆเนี่ยคืออะไรเนี่ย ซาลาเปาเหรอ
<laughs> งั้นกูเอาไก่ให้มันกันนี่เข้าครัวมา
หาแท่งๆกันแล้วกัน
ทำไมครัวมันเละเทะจังวะ
ใครทำความสะอาดครัววะ
แป๊บนึงกูไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย นี่
ไก่
มีห้องน้ำด้วย
อะไก่กูหาย
เฮ้ย
ไอ้ไม่วัตถุดิบอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงเข้ามาแล้วเหี้ยอะไรกูขี้อยู่เฮ้ย
วัตถุดิบอยู่ไหนไก่อยู่ไหนวะ ในไก่อะไก่อยู่ไหนนี่ไงไก่นี่หยิบมา
เอ้ากูเปิดไฟเหี้ยอะไรเนี่ย
หยิบไก่มา ไก่ทอดอืมขอทอดเลย
เอ้ากูปิดไฟเอ้าปิดหมดเลย กูปิด
ไอ้ที่ปลาหมึก
เอา
<laughs>
เปิด
เปิดไม่ได้ มีค่าไฟด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อกด E นี่กด E
ดูค่าไฟก่อน ผมดับไฟอยู่ครับผมเป็นพนักงานดับเพลิงผมถือที่ดับไฟอยู่
จานไงไอ้เหี้ยนี่จานจานอ๋อนี่อยู่นี่ คลิกไงกูได้จานละ
หมุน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  พี่เห็นผมถือถังดับเพลิงไหมครับเนี่ย
ได้ไก่ อืมเห็นนี่มันจะโยกไปโยกมามีอะไร
ดับไฟดับไฟ
ไอ้นี่นี่นี่ดูมึงดูมึงดูนี่นี่นี่ตรงไกลตรงไกล
ดับไฟ โอ้ยมันทอดได้ด้วยเดี๋ยวกูทอดหน่อยดิ
เว้ย เหี้ยไฟมันแดกไง เอา
โอ้ยถังดับเพลิงทอดเหี้ย
เน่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 
<laughs>
เน่เน่เน่
นี่ไง มีควันด้วยนี่
ถังดับเพลิงทอด
อ๋อมันคือเฟรนช์ฟรายเหรอไอ้เหลี่ยมเหลี่ยมๆเนี่ย แล้วใครเอาขวดน้ำเหี้ยอะไรไปทอดเนี่ยเอาน้ำมันไปทอดในน้ำมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยมึงทำเสียงงี้มึงต่อยกูปะ
เฮ้ยไปกูได้น้ำมันทอดแล้ว
น้ำมันทอด
อ่ะมันหิวหรือเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วทำไมกูไม่เห็นมีเหี้ยอะไรให้กูหยิบเลยเนี่ย
นี่จานเนี่ยกูเอาจานกูเอาจานวางแล้วกูก็
ไป
แล้วมันหายแท่งสี่เหลี่ยมตรงไหนอ่ะ
กิน
อยู่หลังนี่ไงหลังนี่ไงเนี่ยเนี่ยหลังเนี่ยหลังเนี่ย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 
เอาไป
อ๋อ แล้วกูได้มา potato มาแล้วแล้วไงต่อ
ก็หั่นดิ
หันหันไงอ่ะ
มีดอยู่ไหนอะไอ้เหี้ย
อยู่ในมือมึงอ่ะ
นี่เปล่านี่เปล่านี่เปล่านี่คืออะไรอ่ะ
เอาไปกิน
เฮ้ยกดกดตัว วี เพื่อเปลี่ยนมุมมองได้นะเฮีย
กูหามีดไม่เจอไอ้เหี้ยมีดอยู่ไหน เอาจานมา
เนี่ยเหยียบหยิบนี่ข้างล่างนี่ตรงนี้นี่นี่
มันหยิบจานบนพื้นไม่ได้
ไม่ไม่อยู่นี่อยู่อยู่เนี่ยอยู่ข้าง
ไม่ต้องกิน
ได้แล้วได้แล้วนี่มันต้องใส่ซอสให้เขาไหมเนี่ย
ในเนี่ยเออ ไม่รู้อะ
มาเสิร์ฟอะไรอย่างงี้
เอาไปกิน
มันจะหิวตายกันแล้วครับพี่นนท์เอ้า ไอ้เหี้ยนี่กินอย่างกะกะเลย
ก็ไม่แพ้
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยมันให้ มันให้เงินผมต้องห้าจุดสองบาทอร่อยมาก
ห้าสิบสองบาท
แล้ว ไส้กรอกอะไรอ่ะ
มึงดูเลย
แล้วแล้วนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย ช็อกโกแลตได้ช็อกโกแลต
เสิร์ฟเลย ไปมึงดูที่มันจะกินไป
<laughs>
ให้ใครดีให้ใครดีนี่มึงให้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 คุณผู้หญิงคนนี้นี่
เปโตมาให้ด้วย
คุณผู้หญิงคนนี้ นี่คุณผู้หญิงคนนี้กินแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
งูเอา เอา
เอา
เนี่ยเดินไปเลยเอาเงินนะเงิน
เงิน potato มันทำตรงนี้นี่อันนี้นี่ เออ นี่ปลายปลายไส้
กูก็ไปทำในเครื่องสติ๊กทำนี้อะไร
ปลายไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไส้กรอก
แล้วไอ้เหี้ยที่ทอดมีแต่เหี้ยเลยมีแต่ถังกับน้ำมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยเลยไอ้ห่า
ปลายโคตรเหมือนอะ หลอกลูกค้าไง
กินไปกิน
หลอกลูกค้า
ไอ้เหี้ยไส้กรอกไส้กรอกอันใหญ่เลยลูกค้าดีใจแล้วไอ้เหี้ย ยังไม่ถูกไปทอดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เอฟไปมึงดูนี่ดิ
ถ้าขโมยโปเตโต้กูเนี่ย
ไปมึงดูนี่มึงดู
ไม่ดูหัวเขาทำไมอ่ะ หัวเกลี้ยงหัวเกรียนเลยนี่ หัววิ่งแล้วเนี่ยอันนี้
นะ
ฮะ
นี่นี่เขาต้องการอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกับโปเตโต้
เอากูโดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์ไอ้เอ้ยมันโหเตะกู
เข้าใหม่
ไอ้ ไอ้เหี้ยมันเตะกู
เอาล่ะอย่างหลังจากที่ปายโดนเตะออกเซิร์ฟไปแล้ววันนี้เรามาอยู่เซิร์ฟใหม่ใช่ไหมปาย
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ร้านเดิมวันนี้ตอนนี้เราจะตั้งใจไหมตั้งใจ เฮ้ยเป้มึงต้องทำอาหารให้เพื่อนมึงละ
โอเคครับ ใจ
ตั้งแม่งกับตัวเฮียแหละอ๋อพี่ตั้ม
แล้ว แล้วใครแล้วใครมันปิดไฟดินเนอร์
แล้วทำไมในร้านมี potato อยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ใครก็ไม่รู้อะไอ้
โอ้ย
เอ้
เหี้ย
ก้อนเนื้อที่อะไรเนี่ย
ยเราลอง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 ตั้งใจเราตั้งใจไหนไหนไหนเดี๋ยวนี้มี
ตั้งใจทุกรอบพี่
มันตั้งใจตลอดนะใครจะติ
เอ่อไม่ไม่กูบอกกูถามเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยขาวๆที่มันสามชิ้นนี่มันคือเหี้ยอะไรวะ เรากำลังจะได้สเต็กแล้วนี่
ไอ้เหี้ยไก่กูติดอยู่ข้างในไอ้เหี้ยกูเอาไก่ออกมาไม่ได้
ร้อยเรียบร้อย กูกูได้สเต็กละกูทำจานก่อนเอาจานก่อนเอาจานก่อนเอาจานก่อน
แล้วก็ทะใครมันนึ่งเฮียเลยเนี่ยโอ้ย คนกำลังจะนึ่งอะไรสักอย่างพี่นนท์
กิน <coughs> อุ้ย มันถูกใจแฮมเบอร์เกอร์ทำไงแล้วตกลงไอ้นี่คืออะไรมึงบอกกูทีดิไอ้แค่ขาวๆสามชิ้นเนี่ย
<laughs>
ขนมจีบ <laughs> ขนมจีบหรืออะไร เอากูโยนไม้ม็อบไปไหนวะ
กูจะทำอะไร
เอาแย่แล้วไป พิซซ่าต้องต้องใส่ไอ้นี่ด้วย <laughs> ลูกชิ้น
เอ้ยเฮียลิซ่ากูตก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้เฮียกูใส่เข้าไปอีก แล้ว meatball มาอยู่ในเฮียอะไรพิซซ่ากูเนี่ยไอ้เหี้ยใส่อีกใส่อีก โอ้ยพิซซ่าเสร็จแล้ว ไอ้เฮียแล้วพิซซ่ากูมีขนมจีบได้ไงเนี่ย เปียกเอาขนมจีบมันออกไป เอาแล้วเพียเปปเปอโรนี่ไม่สุกมาใส่ในพิซซ่าทำไมเนี่ย
ลมควัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยกลัวมันเสิร์ฟแม่งเลยเสร็จละ
ลมควัน
เปิดไฟนี่ได้เวลาแล้วทำซุปหน่อยแครอทกูละแครอทกูอยู่ไหน แล้วใครมายกหม้อกูแล้วกูจะใส่ซุปยังไงเนี่ยไอ้เพียวหม้อลงลงก่อน วางเอาแครอทกูตก ใส่ไป ใส่แครอทลงไปนี่แครอท ทำไมมี potato ด้วยวะเป็น potato ใส่แครอทไปอีกแครอทเยอะหน่อยชอบแครอท นี่ใส่แครอทเข้าไป pineapple ด้วยเยอะ โอ้ยต้องใส่เนื้อหน่อยซุปนี้ต้องมีเนื้อหน่อย
นี่ไงกูใส่เนื้อไปแล้วเนี่ย
เนื้ออะไรใส่เนื้ออะไร
<laughs> เนื้อไอ้นี่อะ อะไรวะเนื้อไอ้
อยากกินแซลมอนเอาแซลมอนออกก่อน นี่แซลมอน ใส่แซลมอนลงไปแล้วก็อันเลยนี่ ใครปั่นนี่อะไรเนี่ยโอ้ยอ๋อพี่ปั่นให้มันละเอียด
ใช่
โอ้ย
เฮ้ย
เริ่มเริ่มสูงเริ่มสูงโอ้ยพอปั่นแล้วมันเริ่มสูงปั่นอีกปั่นอีก
เริ่มดู คนก่อนคนคนไปคน
โอ้ยมันน้ำเริ่มสูง
คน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 
ใส่อีกใส่อีก ใส่อีกใส่อีกใส่อะไรดีใส่น้ำมัน
ใส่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  ใส่แป้งโดแป้งโด
ใส่ potato ใส่ potato
ใส่แป้งโด
ฮะซุปมันต้องมีแป้งด้วยครับ
ใส่แป้งโดใส่แป้งโดเข้าไป
ใส่ potato ไปนี่
อืมใส่แป้งโดเข้าไป
ใส่ซุปกุยแป้งอยู่ได้ไงนะอ๋อคือมันจะเข้มข้นขึ้นอ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่ใช่เพื่อมันเหนียวไงเพื่อมันเหนียวกินนี่
อ่า
นี่ใส่เนื้อไปอีก แล้วก็
ใส่ผักเอ้ยเห็ดขาดเห็ดไม่ได้เลยซุปนี่
ต้องปั่นด้วย
มันเสร็จแล้วมันขึ้นมาเสร็จแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแป้งโด
ใส่เห็ดลงไป เอาเอาเอามันยังไม่เสร็จครับโเห็ดยังไม่สุกเห็ดยังไม่สุก
เอาเหรอ
นี่อันซุปสัตวรรษนะเนี่ย มาละเอาไปเสิร์ฟอร่อยแน่ ดื่มหน่อยอร่อยแน่โอ้ยไอ้ที่ใครใส่เสื้อรอเก้ามาเนี่ย
แล้วมันใส่ถ้วยไงอ่ะอ๋อถ้วยนี้เหรอ
ให้เสร็จแล้วเข้ามา
เอาไอ้เหี้ยมันลงลงไปนอนเลยเอาเป็นลมไปเลย พี่จะอย่าให้มันกินนะอย่าให้มันกินนะ
แล้วมันตักซุปไงอ่ะ
พี่ต้องเอาไว้นี่ลงไปในหม้อก่อนครับแล้วพี่กด E
เออ
เอาซุปจะหมดแล้วซุปอร่อยนะเนี่ย
ไปความจานให้กูที
เอา
ไอ้เหี้ยกูเจอเหี้ยเฟ่มากินนี่กินซุปเลย
ไอ้ไม่ลงไปนอน
<laughs> ไป
มาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว
เฟ่
ว่า
มึงลองมองซุปที่มึงทำดิ
อะ
ซุปที่มึงทำมาไป
ว่าไง ไอ้ซุปมันนี่เหี้ย
จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยจิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้ม อ๋อจิ้มซอสซอส
จิ้มไงกินโง่ ไอ้ไปไหนอ่ะ
ซุป
แบบเหี้ย
อ๋ออ๋อซุปเดินได้ซุปมีชีวิต
เอาละไปอาเป้
กูกินเลย
มึงลองดูสิ่งที่พวกมึงทำกันสิ
อร่อยมากครับ
มึงก็มองนะ กินซะ
<laughs>
กินมันซะ
แกแหละก็เป็นฮีโร่ได้นะ กินปะ
กินซุปนี่ซะ กินไป
เทสงำงำงำ
เฮีย